ได้ได้หายมา
เอาเห็นแนมเห็นโออิชิอยากกินโออิชิแล้วมันแม่โอ้
แค่เห็นขวดก็รู้
เงิดปาก
เคยกินเหรอ
ไม่ป้าซีมแน่มันเป็นในโออิชินั่นป้าบ่เคยกิน
ไก่ซิมนะเด้อ
มาซีมมันกันนะมันแซ่บบ่
เดี๋ยวสร้างแล้ว
อืมเป็นจั่งซี้โออิชิ
อันเขียว อันเขียวอีแม่มามือใด
คือเอ๋อาชิได้ปะน้องอาชิคือน้องบอมคือบ่มาปะ
ฮะ แอนมามือใดฮะแม่แอนกับกบมามือใดกบมามือใดกบอ่ะฮะ
อ่ามันสิเหียได้นั่นน่ะ
กบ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 บ่มา
กบมาบ่กบมาบ่กบมาบ่
กบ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 บ่มา
กบมาดอก กบบ่มา
เห็ดสร้างอ่ะ
สงกรานต์ที่นี่
ลูกผู้ใด
มีน้ำเล่นไหมเนี่ย
ใส่
ที่เนี่ยแหละจ้ะ
อยู่นี่มันบ่อึดแล้วอยู่ในบ้านนั่นอึด
อืม
บ่อึดอันพวกอบตเขาเอามาลงให้ไหมลงเป็นจุดไหม
แกหายไหม
มันแดงคากหลายน้ำบ่มีน้ำเบิดเนี่ย
แต่น้ำในบ้านเดี๋ยวนี้กันไปเอาโอ่งแดง ตุ่มใหญ่นี่ไปทายออกทำความสะอาดก็บอกอบตมาให้
อันนี้มันอยู่ใกล้อันนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรนะตรงนามันอยู่ใกล้ตรงที่ทำน้ำประปาด้วยหรือเปล่า
บ่หม้องนี้ละ
จ้ะ
น้ำมันไหลลงมาแล้วมันก็มาตุนอยู่ในท่อนั่นแหม
ตรงนี้มันต่ำ
มันอยู่ต่ำ
อ๋อ ในบ้านมันเป็นเนินสูงเหรอ
ค่ะเขาบ่เปิดบ่เปิดเครื่องก็สร้างมันสิติดมันสิมาตลอดน้ำนอกจากมันสิตายอีหลีเฮาใส่เบิดนะ
หลาไปซี่แง่กับยายแพทบ่
จ้ะ
มันก็บ่มา
เขายังไม่ทำนะ
ฮะ หลาไปซี่แง่กับยายแพทบ่ไปตลาดบ่
ตอนที่หนูมาเขาบ่ทันละ มาทำมาหันน่ะมาสอม
ไปบ่
น้ำบ่ไหลนะ
ฮะไปกับยายแพทแล้วบ่ได้ไปมีแม่ ไปบ่ไปตลาดยายแพทบ่ฮะไปบ่
โอ้ยจะได้มันก็ไปแล่นน้ำก้นคนเป็นหยัง
ไปตลาดไหมไปส้มเด็ดไหม
กำลังอีซีตอนนี้แหละ
อืมกำลังงี้นะตอนนี้แหละ
สี่แยก
เดี๋ยวมันก็เรียนน้ำก้น
อ้วนนะอ้วนนะวุฒานาง
แล้ว